สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านพริกบ้านนานะครับจังหวัดนครนายกนะครับก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับตอนนี้มีทั้งหมดสิบห้าแปลงนะครับก็เป็นแปลงขนาดตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบตารางวาไปจนถึงสองร้อยตารางวานะครับก็เป็นตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบจนถึงครึ่งไร่นี่นะครับวันนี้ผมอยู่ที่หน้าแปลงนะครับวันนี้นะครับช่างก็มาติดตั้งเรื่องของต้นไม้นะครับรั้วคาวบอยลงเสร็จแล้ว ปรับถมดินเสร็จแล้วนะครับก็ติดตั้งต้นไม้นะครับตอนนี้นะครับเป็นต้นจำปีขนาดใหญ่นะครับความสูงระดับห้าเมตรเลยครับสวยงามแบบไหนเดี๋ยวผมพาไปดูครับ นี่นะครับนี่นะครับตอนนี้นะครับต้นไม้ลงแล้วนะครับเห็นไหมครับนี่ดูใกล้ๆกันเลยนะครับนี่นะครับก็มีรั้วคาวบอยแล้วก็ลงต้นจำปีนะครับตอนนี้ช่างก็กำลังลงอยู่นะครับเห็นไหมครับนี่นะครับก็อยู่ติดกับถนนลาดยางแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับรถสัญจรผ่านไปผ่านมานะครับนี่นะด้านหน้านะครับขับจากถนนลาดยางเข้ามาก็เป็นถนนกว้างๆของเราเลยถนนในโครงการนะครับเป็นสาธารณะ ขับกว้างสิบเมตรนะครับแล้วก็ลึกเข้ามาด้านในแปลงตอนนี้นะครับนี่นะครับ ก็จะเปิดจองในวันที่หนึ่งที่สองนี้นะครับสอง หนึ่ง สองตุลาท่านใดสนใจนะครับหาที่ดินขนาดตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบวาไปจนถึงสองร้อยวานะครับมีทั้งเงินสดครับแล้วก็เงินผ่อนนะครับ ก็สามารถที่จะจองเป็นเจ้าของได้ง่ายๆนะครับนี่นะครับผมพามาดูบรรยากาศนะครับนี่นะครับ อ่าตอนนี้นะครับต้นจำปีก็ทยอยลงแล้วนะครับนี่ครับลงเกือบทุกต้นทุกแปลงแปลงละหนึ่งต้นนะครับเห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวพอโตหน่อยก็จะต้นใหญ่เลยครับแล้วก็สวยงามครับที่นี่พร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าประปาลงแล้วนะครับประปาลงเสร็จแล้วหมุดหลักเขตลงชัดเจนนะครับมีรั้วคาวบอยให้แบบนี้ครับก็เห็นขอบเขตว่าของเราขอบเขตอยู่ตรงไหนนี่นะครับ บรรยากาศด้านหลังนะครับตรงนี้นะครับก็แปลงสองแปลงหน้านี่ครับแปลงหนึ่งแปลงสองตรงนี้นะครับลูกค้าซื้อแล้วนะครับลูกค้าจะทำคาเฟ่ครับจะทำคาเฟ่ให้สวยงามเลยครับที่นี่ครับแปลงหนึ่งแปลงสองทำไว้อย่างสวยเพราะมีที่จอดรถกว้างๆแบบนี้นะครับส่วนด้านในแปลงนั้นนี้ก็เหมาะสำหรับสร้างบ้านนะครับ ทำบ้านพักพักพักผ่อนตากอากาศได้นะครับที่นี่นะครับด้านหลังที่ผม พามาดูตรงนี้นะครับด้านหลังของแปลง บี สาม ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะครับ เป็นทุ่งนาคาเฟ่นะครับเห็นไหมครับนี่ครับบรรยากาศแบบนี้เลยส่วนที่เราเห็นรถวิ่งผ่านไปผ่านมาตรงนู้นนะครับ ที่เราเห็นรถวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับก็จะเป็น ถนนสี่เลนครับถนนสี่เลนกว้างๆแบบนี้เลยครับนี่นะครับเห็นไหมครับ นี่ผมพามาดูเห็นไหมครับนู่นใกล้ๆอ่าโอเคนะครับตรงนี้นะครับก็อยู่จากถนนสี่เลนองครักษ์บ้านนานะครับมาเพียงแค่สองร้อยเมตรนะครับก็ถึงแปลงที่ดินแล้วนะครับก็ยืนจากที่นี่เราก็จะเห็นไฟเห็นถนนเห็นรถวิ่งสัญจรผ่านไปผ่านมาเลยนะครับ อ่าเพราะว่าอยู่ใกล้มากๆแล้วก็ การเดินทางสะดวกสบายขับรถจากที่นี่นะครับไปองครักษ์นะครับก็ประมาณยี่สิบกิโลนะครับจากแปลงนี้นะครับเป็นถนนสี่เลนยาวไปจนถึงองครักษ์เลยครับขึ้นกรุงเทพได้ง่ายแบบสบายๆเดินทางสะดวกสบายแล้วก็นะครับเห็นไหมครับนี่รถใหญ่ๆก็วิ่งทางด้านนี้นะครับอ่าก็เป็นถนนสี่เลนยาวเลยเดินทางสะดวกครับขับตรงไปทางด้านขวามือนะครับก็จะไปบ้านนาขึ้นแก่งคอยออกสระบุรีนะครับได้หรือจะไปถนนสุวรรณสอนเข้าสระบุรีก็สะดวกสบายนะครับที่นี่เดินทางใกล้ครับแล้วก็อนาคตดีอยู่ไม่ไกลจากทางด่วนใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับก็จะเป็นถนนเส้นสี่เลนนะครับแล้วก็เป็นถนนบ้านนานะครับทางด่วนก็จะลงช่วงนั้นทำให้ต่อไปนะครับถ้าจะมาจากกรุงเทพใช้เส้นทางนี้เดินทางง่ายสะดวกสบายและที่เราเห็นรถวิ่งอยู่ทางด้านนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนเส้นหลักนะครับในอนาคตจะเป็นถนนเส้นหลักที่เชื่อมต่อระหว่าง เอ อี ซี นะครับจากชลบุรีพัทยานะครับ มาฉะเชิงเทรามาองครักษ์ขึ้นบ้านนานะครับไปนู่นเลยครับเห็นไหมครับนี่นะครับตรงนี้นะครับด้านหลังก็เป็นทุ่งนานะครับสีเขียวสวยงามมากๆครับนี่นะครับ เหมาะสำหรับทำบ้านพักนะครับก็จะเห็นวิวนาแบบนี้บรรยากาศชนบทแบบท้องทุ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับสามารถขุดสระน้ำได้แปลงนี้มีสระน้ำแล้วด้วยนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับอมองเห็นถนนสี่เลนแบบนี้นะครับอยู่ใกล้ๆตัวเมืองนะครับแล้วก็ เรื่องของตลาดการเดินทางไปซื้อของกินอะไรก็ง่ายนะครับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอย่าลืมนะครับแปลงนี้ก็เป็นแปลงสวยแปลงหนึ่งด้านโซนด้านนี้นะครับที่กำลังลงต้นไม้อยู่นี่นะครับนี่เป็นแปลงผ่อนนะครับใครที่อยากได้ที่ดินสักแปลงหนึ่งแต่ว่า ยังไม่อยากจะซื้อเงินสดหรือว่ายังไม่พร้อมนะครับสามารถผ่อนได้นะครับแล้วก็เงื่อนไขดีข้อเสนอดีนะครับในช่วงที่ วันที่หนึ่งเรามีโปรโมชั่นให้ด้วยนะครับใครที่มาจองในวันนี้นะครับเราก็จะมีกระท่อมนะครับสวยๆงามๆลงให้กับท่านด้วยนะครับเป็นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่ตัดสินใจซื้อในวันที่หนึ่งที่สองนะครับอย่าลืมนะครับท่านใดสนใจรีบติดต่อมาด่วนนะครับเข้ามาดูพื้นที่กันได้นะครับช่วงนี้ฝนตกแต่ก็พื้นที่เราเข้าได้สบายนะครับถนนตรงนี้ก็เป็นถนนกว้างๆแบบนี้เลยอย่าลืมนะครับโทรหาเอกด่วนได้เลยครับศูนย์ แปด แปดครับหนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้าครับสวัสดีครับ